พ,มมพระมเลือรูกตับตาอยู่นะพระมกงือกาพุทธกาพระธรรมกาพระสงฆ์ฟองตามแม่นะลูกนะนั่งหลักตรงๆครับตั้งใจนะอิมินาอิมินาสักกาเลนะนสักกาเลนะ

อาพีปูชย,ยามะชยามะอิมินาอมาสักกาเลนะสักกาเลนะสังขังสังอาพีปูอาปูปชย,ยามะชยมามะ,มะอะระหังสาัมมา สัมพุทโธพักขวาพุทธังพักขวันตังอพิวาเทมิกาดขึ้นมาหน่สวากขาโตพักขวตาธรรมโม ทำมัง,มงนะมมะสามิาษษามกาบขึ้นมาลูกขึ้นมาครับนั่งหลังตรงๆหลังตรงงนะสุปติปโนปฏิมาโนพระคาวะโตคาวโตสาวะกะสังโคสาวกสังโคส,สังฆังนะมามิกาบ ึ้นมาถนะูกสวดต่อนะครับล่งหลังตรงๆพนมมือคนเก่งเอ้อยข้าราการนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอะรหะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะะนมโมตัสสะนะโมตัสสะ ภะคาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะโมตัสสะพะคาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะยังพันเตมะยางพันเต

ได้ดังดีๆลูกมายังพันเตมายังพันเตวิสุงวิสุงมิสุงมิสุงลักขณัตถายะัถายะติสารเนติสารเนณสหะณสหปัญจะปัญจะศีลาศีลานิยาจามะนิยาจามะตตะติยัมปิ ติลมะยังพันเตมะยังพันเตวิสุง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 ลัวิสุายะติสารายะติสารเนนะสหปัญจศีลาปัญจศีลานิยาจามะตั้งใจสวดลูกตั้งใจพุทธทาง สาระนังขัตฉามิทามังสาระนังขัตฉามิสังทางสาระนังขัตฉามิพี่เบสนั่งดีๆลูกก้มหน้าลงพนมมือดีๆตัวตรงๆทุติยัมปิพุทธัง าส,สารนังสารนังคัตฉามิคัตฉามิทุติยัมปิทุติยัมปีทำมังทำมัง,ส,งสารนังสารนังคัตฉามิ

ตตียามปิตตียมามปสังคังสองคังสารนังสานังอังชฌามิพัชฌามิเบสใกล้เสร็จแล้วลูกนั่งหลังตรงๆค่ะพนมมือตั้งสมาธินะลูกนะจะได้ไม่เมื่อยนะลูกนะากนาปานาติบาตาปาตาเวรมณี เวรมันีสิกขาปะทังสิกขาปะทังสัมมาทิยามิธียามิอธินาอธินาภานาภานาเวรมันีเวรมันีสิกขาปะทังสิกขาปะทังสัมมาทิยามิธียามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีเนีสิกขาปะทังสัมมาทิยามีมุาสาว,วาธา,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 าเวรมานีสิกขาปะทังสัมมา มาทิยามิสุราสุราเมรยะเมรยะมัชชะปะมามัชชะปะมาทัฏฐานาทัตฐาเวรมณีเวรมณีสิกขาปะทานสิกขาปะทานสัมมาธิยามิอิมานิอิมาณิปัญจะปัญจะสิกขาปะทานิ สิกขาปะทานะสัมมาทิยามิสัมมาทิยอิมานิอิมาเนปัญจปัญจสิกขาปะทานิสิกขาปะานมาทิยามิสมาทิยามิอิมาณิอิมาเิปัญจปัญจสิกขาปะทานิสิกะทนะสัมมาทิยามิสัมมาทิยามิ ต่อไปจะลูกกาพุธกาพุทธกาพระธรรมกาพระธรรมกาพะสงฆ์กาพะสงฆ์โอเคเราจะเริ่มแผ่เมตตานะลูกนะอาหังอาหังพนมมือดีๆลูกพนมมือดีๆีล้าหลังตรงๆรงน้องไม่หลับตาครับใกล้เสร็จแล้วลูกอาหังอาหังสุขีโตสุขีโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศาจากความทุกข์อาหังเวท่อนได้ลูกอาหังอาเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้า ปราจากเวนอาหานอภัยยาปัดโชมิโหมิขอให้ข้าพระเจ้าปราจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอะหังอะนิโคโหมิ ขอไหมขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าป่าสจักรป่าสจักความทุกข์ใจความทุกข์ใจทุกข์ใจสุขขีอัตนังสุขขีอัตนังปาลิหะลามิอมีความสุขใจมีความสุขใจสุขใจสุขใจรักษาตนรักษาตนให้พ้นจากให้พ้นจากทุกายผูกพ่า ทางเส้นเธอทางเนนพาโอเคต่อไปเป็นบทสวดแผ่กุศลนะลูกนะอิทังเมอิทังเมมาตามาตาปิตุนังปิตุนังโหตุโหตุสุขิตาสุขิตาโหนตุโหตุมาตามาตาปิตโลปิตโล ขอส่วนบุญนี้นนจงสมเร็จแก่กบิดามารดาของข้าพาเจ้าของเจ้าขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าา,ม,า,ามีความสุขมีข้าเกอีทางเมยยาตินัง อานังโหตุโหต,สต,โตสุสุขิตาโหตุโหหิตาโหตุยาตโยยาตาโยขอสวนบุญนี้ขอสวนบุญนี้จงสำเร็จแก่จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีความสุขมีความสุขอีทังเมอีทังเมคุรูคุปรูปัจชายาปัจชาจะริยานังจริยานังโหตุโหตูสุขีตาสุขีตาโหตุโหตุคุรูคุรูปัจชยาปัจชยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขเสร็จแล้วนะลูกนะอีกนิดนึงนะคระพนมแผ่นเดียวเสร็จแล้วลูกตั้งใจนั่งสมาธินะคะ อีทังสับพัะเปตานงโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้่สวนนจงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งหลายทั้งหลาทั้งปวงขอให้เปตขอใหปตทั้งหลายทั้งปวง ห้างัวมีความสุขเมฆคาฟตอีทังเอ็ทังสัพพะสัพพะเวรีดังเวรีนังโหนตุโหนตุสุขิตาสุขิตาโหนตุโหนตุสัพเพสัพเพเวรีเวรีขอส่วนบุญนี้ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงขอให้ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงททัั้้งงงหลายปวมีความสุขมีความสุขอิทังอิทังสัพพะสัตตานังสัตตานังผลตุผลตุสุขิตาสุขิตาผลตุผลตุสัพเพสัตตา ขอสวนบุญนี้ขอสวนบุญนี้จงสําเร็จแก่จงสาเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขเมฆาโรทั่วหน้ากันเทินทั่วหน้ากันเทินสาธุสาธุอานั่งสมาธิแป๊บหนึ่งห้านาทีครับเอามือประสานไว้ที่ตานั่งหลังตรงห้านาทีคนเก่งมากๆ ม่ไใจเข้าหายใจหาใจออกหายใจเข้าหายใจออกเอาดังดีๆไป่ต้งพูดเลยนั่งดีดีหนาทีเจ็จแลคะหนาทีเรียบ่นะ